มันก็ยังไม่ผิดหรอก หรือไม่งั้นจัดเรียงเลย
ครับของเดิม
ตอนนี้จะหาตัวหนึ่งเหมือนกันแหละ
จะเป็น ก็ทำมาซึ่งซึ่งจะเป็นอุปกรณ์ ปั๊มน้ำของเยอรมัน แล้วก็กล่องควบคุมเยอรมัน ทีนี้พวกนี้เนี่ยเขาจะทำระบบที่ว่า ถ้าเสียแล้วก็ต้องซื้อซื้ออุปกรณ์เขาอีก กล่องควบคุมก็ต้องซื้อเขาปั๊มก็ต้องซื้อเขา ซึ่งความจริงเขาทำระบบเป็น เขาเขาเขาทำเป็นระบบร้อยสิบโวลต์ไว้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นปั๊ม submerse ร้อยสิบ ดี ซี
ก็ใช้ได้
หรือว่ากล่องร้อยสิบเนี่ย พอเราไม่รู้เราไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรเนี่ยไอ้ความไม่รู้ตัวเดียวเนี่ยทำให้เราหาไม่เจอ
อืม
เราก็เลยทำใหม่ก็คือต่อต่อเติมนะครับ
อ่า
ต่อเติมใช้แผ่นที่นำมาเพิ่มใหม่เนี่ย เพิ่มอีกห้าแผ่นจับทั้งหมดยำรวมกัน
อืม
พอยำรวมกันเสร็จเนี่ยแทนที่ว่าเราจะให้แผ่นมันอยู่นิ่งๆอย่างนี้
อ่า
สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าเดือน
แต่ละเดือนนี้
เมษาพฤษภา
องศาของดวงตะวัน
เดือนเมษาพฤษภามิถุนายนเนี่ย ดวงอาทิตย์อยู่ฝั่งนู้นครับ
เออเราก็ต้องให้มันบิดได้
อ๋อมันเปลี่ยนทีนี้ถ้าเราหันหลังให้ดวงอาทิตย์เนี่ยมันก็ดูเป็นการเหมือนหมางเมินกันเกินไป
ไม่ได้ประโยชน์
เดือนพฤษภาหันหลังให้ดวงอาทิตย์ทำไม
อ่า
หายไปเฉยๆ
อ่า
เพราะฉะนั้นก็รู้ทั้งรู้ว่ามันหันหลังให้ก็ทำไมไม่กลับกัน
อ่า
เราก็เอาสบายเอาง่ายว่าเราจะติดตั้งแผงเนี่ย ติดแบบนี้ก็พอเฉลี่ยเฉลี่ยเอาทั้งปีเอาแปดเดือนก็พอแล้วสี่เดือนไปไหนแล้วครับ
อ๋อ
สี่เดือนที่ดวงอาทิตย์อ้อมเหนือก็ไม่ได้เอา ก็เลยบอกว่าอย่างนี้เอาใหม่ก็คือทำโครงสร้างที่พลิกได้นะครับทีมงานนี้ก็ออกแบบโครงสร้างพลิกได้ ก็ใช้แมนนวลพลิกนะครับโยกเอา
อ่ามือเนี่ยนะ
ยกเอาล็อกแล้วก็จะมี mark เดือนไว้เลยว่าเดือนสิงหาเนี่ย
มันควรจะไปตรงไหน
คือเดือนสิงหาดวงอาทิตย์จะกลับมาตั้งฉากที่ศีรษะอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
เดือนเมษาครั้งหนึ่งคือดวงอาทิตย์จะไปแอวเหนืออยู่ช่วงเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาก็จะเริ่มกลับลงภาคกลางลงใต้ต่อครับ
อ่า
และลงใต้อีกแตกเดือนแล้วก็จะแอวเหนืออีก
อ่า อ่า
ก็จะเวียนอย่างนี้ในปีหนึ่งเขาจะวนอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะวนขึ้นเหนือสี่เดือน
อ่า อ่า
โดยการพลิกซึ่งเราก็จะมี mark ไว้ ว่าเดือน เมษาพฤษภามิถุนาตรงไหนเพราะฉะนั้นเราจะได้แดดเต็มร้อยทุกวันตัวสำคัญที่เราที่เราทำใส่แผ่นไว้นี่นะครับ
อืม
คือคือถนนวงแหวนรอบนอกไอตัวก้อนก้อนเนี้ย
อืม
เพราะแผ่นเนี่ยทั้งหมดเนี่ย แปดบวกห้านะครับสิบสามแผ่น
อืม
จะต่อเรียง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 กันไป แต่การต่อเรียงเรียงกันไปเนี่ยเวลากระแสไหลเนี่ยจะต้องผ่านบ้านทุกแผ่นเลย
อืม
การที่กระแสผ่านบ้านเนี่ยบางบ้านไม่พอไม่ผ่าน บางบ้านกำลังก่อสร้างบ้างบางบ้านบางบางบ้างไฟออกน้อยบ้าง
อ๋อ เพราะว่าการบัดกรีอย่างนั้นเหรอ
คือบางบ้านเนี่ยสภาพของเขาไม่พร้อม
อ่า
เช่นว่าเขาโดนเงาเงาไม้บังแค่นิดเดียว
อ่าตะวันตะวันอ่า
แต่ว่าในขณะที่แผ่นอื่นนี่พร้อมเดิน
ตรงนั้นยี่สิบเจ็ด
พร้อมลบออกเต็มที่เลยสิบล้อออกทุกคันเลยออกทุกบ้านเลยแต่ปรากฏว่าต้องเข้าทุกบ้านเลย
ผมวัดไว้แล้ว
บางบ้านเนี่ยเข้าไปแล้วก็ไม่เป็นไรถนนในบ้านโล่งดี
อ่า
บางบ้านก็บังอาจจะมีต้นยางนามาบัง
ต้องย้อน
พอบังปุ๊บถนนหักไปครึ่งหนึ่งแล้ว
ตัดต่อเลย ต่อฝั่งหนึ่ง
รถที่วิ่งมาก็จะชะลอหมดกระแสก็จะไหลน้อยลง เพราะฉะนั้นเราก็เชื่อท่านสมัครสุนทรเวชว่าทำวงแหวนรอบนอกเถอะ
อ๋อ
นะเราก็เลยสร้างถนนวงแหวนรอบนอกตัวนี้
ต่อขนานแบบ
เราได้กระแสมากขึ้นและได้กำลังวัตต์มากขึ้นได้ชั่วโมงทำงานมากขึ้นอีกประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์
ก็คือ จับมันให้ได้มันจะต้องมีด้านหนึ่งยาวด้านหนึ่งต้องตัดอยู่ฝั่ง
เท่ากันหมดเนี่ยคือการสมมุติว่าเท่ากันแต่ความจริงมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอก
อ่า
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเราไม่เชื่อมมัน
มันเป็นของมันเอง
อืม
ยังยึดแผ่นไม่ได้
เพราะไอ้อย่างแรกมันเป็นอย่างที่คนคิด
รอรอต่อขาไป
อืม
เพราะมันไม่ได้เป็นอย่างที่คนคิดมันเป็นของมันเอง
อืม
เราก็นั่งดูว่ามันเป็นของมันเนี่ยมันเป็นยังไง
ตั้งให้มันได้
พอมันเป็นอย่างนี้เราก็ตามมันอย่างนี้พอเราตามมันถูกเราก็เจอมันว่าอ๋ออย่างนี้เราได้มันเพิ่มขึ้นอีก
ทีนี้ข้างหนึ่งต้องตัดข้างหนึ่งต้องต่อ
นะครับมันมันโซล่ามันเป็นมันเป็นพระธรรมล้วนๆครับต้องวิเคราะห์เป็นในแนวพระธรรมเริ่มตั้งแต่นี้ต้องบัดกรีเลยนะครับเนี่ยฮะ
ถ้ามันหลอก
อืม
เนี่ยบัดกรีเลย บัดกรีนี่ต้องร้อนๆเลยนะครับแล้วก็
อ่า
เวลาทำบัดกรีนี่ต้องให้ความร้อนกับชิ้นงานก่อน
อ่า
แล้วก็พอชิ้นงานร้อนตะกั่วถึงไหลไป แต่ถ้าถ้าเอาตะกั่วต้อยๆไปตะกั่วไม่ใช่กาวไปแปะไม่ติดครับต้องให้ชิ้นงานร้อนก่อน
อ๋อ อ๋อ
คือถ้าเป็นห่วงอยู่บางทีบัดกรีเป็นห่วงอยู่
ฝั่งหนึ่งแค่นั้น
ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมา
แค่นั้นอย่างที่บอก
ทีนี้เทคนิคคือเราต้องทำให้มันเกิดขึ้นสภาพสภาพสายไฟเดิมที่ซีลให้ดี
มาต่อฝั่ง
คือเราจะใช้เทปละลายพันนะครับเทปละลายนี่ก็เหมือนพลาสติกชนิดหนึ่ง
เกไงว่าตรงนี้เราแบ่งไว้แล้วไง
ตัวนี้มันพลาสติกชนิดหนึ่งเลยเนี่ย
อืม
เป็นพลาสติก melt ได้หลอมได้นะครับ
อืม
แพงมากตัวนี้เอาเทปละลายพันก่อนแล้วก็ตามด้วยเทปไวนิลอีกทีหนึ่ง
อืม
พอเทปไวนิลทนแดด
อ่า
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้
เป็นเกณฑ์แล้วไง
จะอยู่ได้นานเราก็มองว่าอยู่ได้ยี่สิบปีขึ้นไปคือทั้งหมดนี้ ทีมงานทำรุ่นรุ่นครูฝึกนี่จะตายก่อนหมด
อ่า
อันนี้ก็ยังอยู่
อ่า
เพราะว่าถ้าถ้าเราถ้าเราไม่ตายก่อนมันเกิดอายุแปดสิบเขาเรียกมาซ่อมนี่มันมาไม่ไหว
เอามาให้คำแนะนำ
ก็มาชี้ชี้ได้ก็บอกว่า
อ่าอ่าใช่ ให้คำแนะนำอ่า
ถ้าแปดสิบมาดูอ๋อยังใช้ได้อยู่นี่เขาบอกอ๋อลุงลุงยังใช้ได้อยู่นะลุงเงี้ยก็ยังดีหน่อย แต่ก่อนเวลาทำโรงไฟฟ้าทุกคนก็จะเสียบจุ๊บหมด
ให้
อ่า
ให้เวเฟอร์สวย
แต่เสียบจุ๊บเนี่ยมันเอาไปเสียบปลั๊กไว้กลางแจ้งนะครับ
อืม
สักสักห้าปีก็ไปแล้วครับปลั๊กที่ไหนมันจะทนได้
อันนี้เรานะ
อืม
ก็ตัดอีกแล้วจับมาบัดกรีติดกันอีก
เม็ดนิด
อ๋อ
จับมาพันบัดกรีหมดเลยบัดกรีพันเทปหมดคือทุกชนิดที่อยู่กลางแจ้งต้องหลอมละลายติดกันหมดเลยครับไม่มีการแยกชิ้นไม่มีการแบบเสียบไม่ต้องถอดอีกแล้วถ้าจะถอดก็ตัดอย่างเดียว
ไม่ต้องไป อืม
เพราะว่าไม่มีหรอกครับว่าใครทำลงโซล่าแล้วจะถอด
อืม อืม
นอกจากลืมเวลาหมดอายุ
อืม
ก็ไม่รู้เท่าไหร่อีกเพราะแผ่นโซล่าที่เรามาอยู่ห้าสิบปีก็ยังมีไฟอยู่
เป็นเพราะว่าเขาคิดสำหรับเมืองหนาวอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
ก็ก็เป็นไปได้แต่คือคือเขาคิดแบบทุนนะครับ
ไม่เกี่ยว เป็นไปได้
แต่ถ้าเราคิดแบบทำมันคิดอีกแบบหนึ่งเพราะเราทำวันนี้
อ๋อ อืมอืม
เราก็จะทำแบบให้มันอยู่ได้
อืม
คืออนิจจังมันไม่เที่ยงแต่ว่าให้มันเที่ยงนานๆหน่อย
อ่า
บนลองดูนะครับมีระยะห่างหมด เวลาติดกันพืชนะครับถ้าระบบเดิมเนี่ยติดกันแน่นมาก ติดกันแน่นมาก เกิดอะไรขึ้นครับเวลาตากแดดไอ้นี่ท่านก็ร้อนฉันก็ร้อนผมก็ร้อนท่านก็ร้อนทุกคนร้อนหมดหันหน้าไปไหนก็เจอแต่ของร้อนหมดแต่ถ้าเจอมี บ้านไม่ติดกันไม่ใช่ทาวน์เฮาส์เป็นบ้านเดี่ยว ติดติดกันอยู่มีช่องว่างมีลมพัดสบายดีกว่า พอลมเย็นแล้วแผ่นพวกนี้นะครับถ้าเจอร้อนแล้วเนี่ย ทุกๆสิบองศากระแสหายไป ศูนย์จุดห้า
เออ
พอพอหายไปยี่สิบองศาหายไปหนึ่งแอมป์
อ๋อ
พอหายไปสี่สิบองศาหายไปสองแอมป์
อ๋อทั้งทั้งที่เขาทำมาเพื่อรับแดด
ครับ กระแสมันไม่ไหลไปไหนเพราะว่าถ้ามันร้อนมันขี้เกียจออกมันก็เลยมุดมุดมุดทะลุแผ่นเลยครับเขาเรียกกระแสขี้เกียจตั้งเองนะครับก็คือกระแสไม่ยอมไหลออกจากวงจร
อ๋อ
ถ้ายิ่งร้อนมันบอกว่าไปทางตรงก็ได้ทางลัดเลยไม่ไปแล้วนอนดีกว่า นอนบ้านเลยแล้วร้อนไม่ออกทำงาน
อ๋อ
ให้มันเย็น
อ๋อ
ทำให้มันเย็นมันก็ทำงานดีเราก็เลยเราก็เลยใช้ระบบ
อืมอืม
ตอนนี้จะทำให้มันเย็นคือให้ลมพัด
อืม
สองคือจะใช้น้ำเป็นฟิล์มราดลงไปให้มันเย็นด้วย
อ๋อ
แล้วก็ล้างฝุ่นด้วยเพราะเราใช้น้ำนิดเดียว
อ่า
ใช้น้ำนิดเดียวแล้วก็ใต้แผงนี้ก็ปลูกผักปลูกต้นไม้ได้อีก
อ่า
ครับก็คืออาศัยน้ำล้างแผ่นด้วยแล้วให้เย็นด้วย
อ๋อก็คือมีสปริงเกอร์เล็กๆอยู่
ครับ เพราะที่เราลองทำอยู่ที่อุบลตอนนี้แผ่นพวกนี้นะครับที่โรงงานไฟฟ้าจะไปลงไหนมาก็ตามไปดูกราฟเขาเลยเถียงไม่ออกนะเก็บได้แค่สมมติแผ่นร้อยเก็บได้แค่เจ็ดสิบ
อืม อืมได้ไม่เต็มที่
คือคือคือเคียวเขามันไม่ดีเคียวมันทื่อมันเกี่ยวได้แค่เจ็ดสิบ
อืม
เกี่ยวยังไงได้แค่เจ็ดสิบ
อืม
แต่ว่าเขาไม่รู้วิธีรับเคียว
อืม
วิธีรับเคียวให้มันเกี่ยวได้ถึงร้อยนี่รับยังไง
อืม
ทุกคนบอกว่าเจ็ดสิบก็พอแล้ว
อืม
เราทำยังไงให้ได้ร้อยก็ก็เอาสักร้อยห้าสิบเลยมันก็เลยร้อยเอง
อืม
มันก็เกินความจำเป็นอีกแต่เราเอาร้อยได้ร้อย
อืม
แต่เขาเอาร้อยได้เจ็ดสิบตอนนี้เราจะทำให้ดูว่ามาร้อยก็ได้ร้อยทำได้
อืมอืม
แล้วทำให้เห็นจริงๆวัดให้ดูได้มีมิเตอร์ขึ้นเลยว่ามันออกมาร้อยจริงๆ
อืม อืมอืมอืม
เกี่ยวได้เคียวคมๆเกี่ยวได้
อืมอ่าฮะ
ไอ้ระบบปรับนี่เป็นไง
ก็ถอดน็อตน็อตตัวนี้ออกครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่ากันเพื่ออะไรเพื่ออะไรตัวนี้
เพื่อปรับ
ตัวตัวนี้คือจะปรับ
เป็นสลักล็อก
ปรับสลัก
สลักล็อกเพราะเหล็กสองอันนี้มัน
อ๋อ
ถอดสลัก
ถอดสลักออกแล้วเราสามารถเลือกปรับได้
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ไฮดรอลิกอะไรเนี่ย
ไม่ได้เป็นเหล็กครับหมุนเอาเองเสียบ
เสียบเอา
อืมปรับ
เอาครับ
แล้วก็
องศามันมีสองระดับแค่นี้เองอะนะ
มีหลายระดับ
มีอยู่หกระดับครับ
หกระดับเลยเหรอ
หกระดับ
ครับ
ไหนล่ะมันมองไม่
มีรูในครับรูใน
อ๋อ
มีรูในครับเราสอด
รูข้างใน
อ่าอ่ารูข้างใน
เรื่อย
เจาะรูข้างในข้างนอกไม่มีรูมากอันนี้เขาฉลาดเจาะรูข้างใน
อ่า อ่า อ่า
ก็เลื่อนออกมาจุดเจาะรูแล้วก็จะเขียนเดือนไว้เลยว่าเดือนไหนโผล่ตรงไหนเดี๋ยวจะ
อ่า ใช่ใช่
mark เดือนไว้อีก
อ่า
ๆเดี๋ยว mark เดือนไว้ครับ
อืม
mark เดือนไว้
เพราะว่านี่ระดับหนึ่งจะอยู่ประมาณสามเดือน
อืม
ครับก็คือช่วงอ้อมเหนือก็ระดับหนึ่งสามเดือนสี่เดือนแล้วก็กลับมาอ้อมใต้อีก
อืม อืม
อ้อมใต้ก็มีหลายมุมนะครับมุมที่ ชันที่สุดคือเดือนธันวาเพราะหน้าหนาวนี่ตะวันกวาดอ้อมข้าว
อืม อืม
ที่ที่เราบอกทุกคนว่าทำไมตะวันอ้อมข้าวเพราะว่า ข้าวตั้งท้องแม่ผสมตั้งท้อง ตะวันก็เลย จะเดินข้ามหัวก็เกรงใจเห็นว่าตั้งท้องอยู่ก็เลยขออิงเอียวเอียวหน่อย
อืมอืมอืม
อวยหน่อยอ่ะอ้อมข้าวนะครับเราเรียกตะวันอ้อมข้าวเป็นความเชื่อของคนโบราณนะครับ
อืมอืม ทำเนี่ยนะ
คือคือต่อไปเนี่ยโซล่าฟาร์มต้องมาดู solar school
ใช่ ใช่
อ่ะ solar school
เพราะเขาพอเขาไม่เห็นเขาทำอย่างนี้เขาก็เอียงเขาอย่างนั้นอ่า
ครับ คือคือวิธีคิดเนี่ยไปคุยกันแล้ววิธีคิดด้วยด้วยธุรกิจเนี่ยเขาจะคิดเอาเร็วเอาสะดวกเอาง่าย
อ่าอ่าเขาจะผลิตอย่างเดียว
เขาจะผลิตแล้วเขาก็จะบอกว่าคุ้มทุนพอแล้วเขาคิด turnover
อ่า อ่า อ่า
แต่เราคิดแบบคนจนเนี่ยคิดแบบโรงเรียนคือเราคิดทำไงจะได้ให้ประสิทธิภาพสูงสุดประโยชน์สูงสูงประหยัดสุดเนี่ยเราก็ต้องทำอย่างนี้ให้เกิดขึ้นว่าให้ประโยชน์สูงสุดและให้ประหยัดที่สุด
อ่า ประโยชน์สูงประโยชน์สูง ใช่ใช่ ใช่ใช่
ให้ใช้ทรัพยากรน้อยสุดอุปกรณ์ที่ซับซ้อนไม่มี
ใช่ ใช่
นะครับง่ายๆทุกคนเห็นมองเห็นด้วยกันหมด
ง่ายอ่า แบบนี้มันง่ายอืม
ของง่ายๆหมดเลยครับก็คือทำอะไรทุกอย่างนี่ถ้าบอกว่าที่เราทำมาเนี่ยทำเรื่องยากไม่เป็น
อืม
เพราะเรื่องยากทำไม่เป็นเลยเลยทำแต่เรื่องง่ายๆเรื่องอะไรยากๆไม่ทำทำแต่เรื่องง่ายเรื่องง่ายๆไม่ต้องเอาความรู้อะไรมากเอาพื้นๆหมด
อ่า อ๋อ อ่าอ่า อ่า อ่า
ทำง่ายๆต้องเข้าใจง่ายๆด้วยนะ
ครับก็ให้เข้าใจง่าย
อ่า
อ่าใช่
อย่างนี้ครับ
อ่า
ดีมาก
ทำง่ายๆเข้าใจง่าย
อ่า
เรื่องยากทำไม่เป็น
อ่า
เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เราเจอเราจะทำแต่เรื่องยากๆกัน
อ่า
แล้วก็จะทำเรื่องง่ายๆให้ยากไปอีก
โอ้
ก็เลยแก้ปัญหาไม่จบนะครับท่านผมผมดูแล้วนี่เราต้องทำเรื่องเรื่องทุกอย่างให้ง่ายให้หมด
อืม
ให้ง่ายเข้าใจง่ายแล้วทุกคนทำได้หมด
อ่า
เพราะฉะนั้นสังเกตว่าพี่น้องเราเนี่ยทุกทุกคนมาจากทุกที่เลยนะครับเป็นช่างกันหมดแล้วตอนนี้
อ๋อเป็นได้
อ่า
เป็นช่างหมดแล้วครับ
อ่าฮะ
คือเดิมๆก็มีพื้นฐานช่างอยู่แล้วพอมาจับตรงนี้ปุ๊บเนี่ย
อ่าฮะ
เข้าเลยครับ
อ๋อ
เข้าวินเลยเพราะเราเริ่มเรียนตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับ
โอ้โห
เจ็ดโมงเช้าแล้วก็ถึงสองทุ่ม
โอ้
ครับพี่น้องครับวันนี้หลวง สมณะจะมาจะมาแสดงธรรมให้ท่านให้เราฟังนะครับ
แต่จริงอาจารย์นันพูดก็เป็นธรรมะเยอะนะ
นะครับ
จากวัดไหนครับเนี่ย
แล้วโยมก็มาจากอโศกกัน
<laughs>
มาอยู่ โยมก็อยู่กับท่านเต็งศิลป์อยู่
อ๋อให้จริง
อยู่กับทั่วอยู่กับธนาไทยด้วย